การจะปราบมารในใจไม่ให้ไฟมันลามเผาใจเรา นั่นก็คือการที่เรา ต้องมีสติสัมปชัญญะเราว่า ถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ย ความทุกข์ท่วมหัวใจเราเนี่ย มันคุ้มไหม ถ้าเกิดเราเป็นลม หรือเราต้องแบบว่าอยู่กับความทุกข์ร้อน ไฟที่มันเผาใจเราเนี่ยจริงๆมันก็คือ ความพยาบาท ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในนิวรณ์ความไม่พอใจอะแหละ พอความไม่พอใจมันสั่งสมมากมากเข้าเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าไฟที่ไม่มีควัน ก็คือไฟอะไร ไฟโทสะ ไฟโมหะ ความหลงอ่ะ หลงตน หลงตัวเอง หลงความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง อันถ้าทำได้ก็ แนะนำ ว่าพยายามกลับมาลมหายใจ หรือการพยายามอยู่กับ เอ่อ เขาเรียกว่า ถ้านั่งอยู่ก็รู้ว่า เออ เสียงที่เราได้ยินนะมันก็สักแต่ว่าเสียงนะ มันไม่เที่ยง ไม่ควรจะยึด หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เรานึกคิด ก็ เออ สิ่งที่เราเห็นนะมันก็ไม่เที่ยง แล้วก็พยายามกลับมาลมหายใจ เพราะถ้าเราคิดต่อไปเนี่ย ความทุกข์ มารมันก็ยิ่งตัวโต ที่มันตัวโตเพราะอะไร เพราะมันครอบงำภายในหมดเลย อันไม่คุ้มที่เราจะตกนรกยังไม่ตาย เราก็ตกนรกแหละ คิดซิว่าคุ้มไหม แต่ถ้าว่าโอ้อยากจะตกนรกต่อไป อาจจะคิดต่อไปอีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวมันร้อนมากๆ มันเผาเราเหี่ยวแห้ง เดี๋ยวมันต้องตื่นจนได้แหละนะ แต่นั่นหมายถึงกรณีของคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์มาจะออกได้
อืม
ยังไงมารมันก็จะตัวเล็กลงทันทีที่เรารู้ทันมัน